นะครับ วันนี้ก็มาตัดกระหลำดอกนะครับ ให้ยามอ้ายใช่นะพี่น้อง พาเพื่อนนั่น ตามกินปีใหม่นะครับ ของไอ้ขี้บูดนะครับ เจ้าของสวนกำลังพาไปนะพี่น้อง ลำดอกนะครับกระลำดอกไอ้แล้วก็กระเทียมนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศครึมๆนะครับฝนตกลิ้นนะพี่น้อง หมอเป็นบล็อกบ่นี่ ฮึ่มเจ็ดไปเรื่อยๆไล่วัน ไล่วันบ่ ไล่ชั่วโมง ไล่ชั่วโมงนี่เนาะผู้ชมเฮ็ดงานเนาะหมออันนี้ ชั่วโมงกัน มันเท่าเก่าบ่ เท่าเก่าห้าสิบบ่ ไล่ไล่ชั่วโมงนะครับเฮ็ดงานเนาะ ของไอ้ขี้บุญนะครับ ไล่ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ตังค์นะครับ ยี่สิบเก้าเช็ค เกี้ยวพี่น้อง ได้ดีอยู่ครับ แตกต่างกัน ห่างกันนี่กันหลายจากโม่ชาวนะพี่น้อง ขี้บุตรจีดี โอ้ยฝนตกลิ้นแล้วครับบ้านนี้ มีครับมี นะครับ นำคนนุ่มโคราชนะครับนุ่มโคราช บัวใหญ่บ่คือบัวลาย บัวลายนุ่มโคราช บัวลายนะครับ นอนหัวกระตือนเนาะ <laughs> ปลุกออกกันเนาะพี่น้อง <laughs> เข้าดาวกันดึก ข้างแน่เมื่อคืนนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับ นะครับเพิ่นก็ ลุกล่องไว้นะครับ จักไรนี่ไอ้นั่น <coughs> บอกว่าถึงนะครับมึงครับพี่น้อง ปลูกไอ้ กระลำดอกนะครับ หลายคักแน่นะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่จะงามๆนะพี่น้อง ฝนก็ตกลิ้นบานนี่ หนาวใส่ปีใหม่ครับ มื้อนี้เปิดเอ่อศักราชใหม่ วันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งมกรา สอง สองห้า ห้าหกบ่ บาทนี้ฟังหันหาสี่ สองพันยี่สิบเอ็ดบาทนี้สองพันยี่สิบสอง หนุ่มโคราชครับ เมืองหนาครับเมืองหนานี่เฮ้ย ขนาดนั้น นอนหัวกระตือนนะครับ ยังรออยู่ <laughs> บรรยากาศคล้ายๆ ไอ้ บ้านเฮาเหรอครับคล้ายๆเมืองไทยนะพี่น้อง แต่ว่าไอ้ หน้านี้ไอ้ไอ้ หนาวกับฝนจะมาพร้อมกันนะครับ หนาวกับฝนมาพร้อมกัน เฮ็ดงานก็ ลำบากนะครับ ปลาใหญ่คักเนี่ยนะครับ เริ่มหนาวแล้วพี่น้องหนาวแล้วบานนี้ ครับผม รถไอ้ ธรรมดามาบ่ได้ครับเอารถไถมาอย่างเดียวพี่น้อง ฝนตกมัน ฟรีนะครับ รถธรรมดามาบ่ได้ นะครับ ฝากกันพี่น้อง เอาฝากกันนะครับ มาตัดเอาอยู่สวนเลยครับ งามงามพี่น้องเลย ปลา กว้างครับ โอด ประมาณห้าสิบหกสิบไร่ครับ ปลานี่ครับ บ่าวโคราชกำลังเอารถมาครับพี่น้อง